คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรพิชิตล้านนะครับ วิ่งบนนะครับ มาดูกันต่อนะครับ สูตรเดินเข้าต่อเนื่องนะครับ โดยสูตรเข้าตั้งแต่ หนึ่งพฤศจิกาหนึ่งพฤษภาคมหกสี่ นะครับสถิติจาก ยี่สิบสี่อยากจาก ยี่สิบสี่ งวดเป็น ยี่สิบห้า งวดอ่าเป็น ยี่สิบห้า งวดนะครับ ล่าสุดครับนะครับ เรามาดูกันก่อนในบางสูตรนะครับ ยี่สิบห้า งวดนะครับ ต่อเนื่องนะ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับ ดูวิธีการคำนวณกันนะครับ ว่ามันคำนวณยังไงนะ ยินดีด้วยสำหรับทุกท่าน
หนึ่งพฤษภาคมหกสี่ครับ ออกห้าศูนย์แป๊บนะครับ ห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสองสองตัวล่างหนึ่งแปดนะครับห้าบวกด้วยสองเป็นเจ็ดเจ็ดบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยสามหนึ่งคูณสามบวกด้วยสามบวกเข้าไป บวกด้วยสี่บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยสองสองสี่บวกด้วยสี่บวกรวมกันได้เท่ากับสิบเก้าครับสิบเก้า สิบเก้าบวกแปด สิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดนำค่าหลังมาวางครับคือเลขเจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้าเราใช้ในส่วนของนี่นะ เห็นไหมได้เจ็ดศูนย์ห้าคือวิ่งบนนะ เราเข้ามาดู เราใช้ในส่วนของหลักแสนบวกด้วยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยสิบล่างคูณสามบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่หนึ่งร้อยหลังครั้งที่สองสิบหลังครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสองครับนำมาคูณแต่ละตัวเสร็จแล้วนำมาบวกรวมกันครับ ที่มันได้สิบเก้านำมาบวกที่ช่องที่บวกแปดบวกสามบวกห้าเท่ากับ ตรงนี้ในงวดแรกที่มันเข้ามาคือเจ็ดศูนย์ห้าเรามาดูครับเจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า ครับ เลขห้าเข้ามาตำหลักหลักร้อยครับวิ่งเข้ามาหลักร้อย เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบครับ สิบหกพฤษภาคม หกสี่ครับคำนวณวิ่งบนได้ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้าเช่นเดิมครับเรามาดู เจ็ดศูนย์ห้าเลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่ เราคำนวณในส่วนของ วิ่งบนได้หนึ่ง สี่เก้า หนึ่งสี่เก้านะครับเรามาดู พิชิตล้านหนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่เก้านะครับเลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมิถุนายนหก สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณพิชิตล้านได้เลข เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้าครับเรามาดูนะ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้าเลขห้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบอ่าหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่อ่ะหนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณพิชิตล้านได้เลข เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้าครับเรามาดูนะ เจ็ดศูนย์ห้าเลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขห้าเข้ามาหลัก หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณพิชิตล้านได้เลข หกเก้าแล้วก็สี่ หกเก้าสี่นะเรามาดูครับ หกเก้าและสี่ตัวเลขใดจะมา หกเก้าสี่เลขหกครับเข้ามาตำแหน่งของ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งสิงหาคมหนึ่งสิงหาคม หนึ่งสิงหาคมหกสี่ครับคำนวณวิ่งอ่าคำนวณพิชิตล้านได้เลขศูนย์สามแปด ศูนย์สามแปดครับเรามาดูนะ ศูนย์สามแปด ศูนย์สามแปด ศูนย์สามแปดเลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ละเรามาดูครับคำนวณพิชิตล้านได้เลข ห้าแปดสาม ห้าแปดสาม หนึ่งกันยายนหกสี่ออก สี่เจ็ดห้าสองกรกฎาคมออกเก้าเจ็ด เลขห้าเข้ามาหลัก หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับ คำนวณพิชิตล้านได้เลขสามหกหนึ่ง สามหกหนึ่งครับเรามาดูนะ สามหกหนึ่ง หนึ่ง สิบหกกันยายนหกสี่ออกเก้าสามห้าสองเก้าเก้าศูนย์ เลขสาม พิชิตล้านเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง สิบหกกันสิบหกกันยายนหกสี่คำนวณพิชิตล้านได้เลขเจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้าครับเรามาดูนะหนึ่งตุลาคมหกสี่ออก หนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองเก้าแปดสาม เลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ หนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณพิชิตล้านได้เลข สามหกหนึ่งครับสามหกหนึ่งเรามาดูครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ สิบหกตุลาคมหกสี่ ออกสามเจ็ดสอง สองตัวล่างสามแปด เลขสามเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ละเรามาดูกลางๆกันหน่อย สามบวกสามบวกด้วยสามสามเก้าบวกด้วยเก้า บวกด้วยสอง บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปด นะครับเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น เป็นสามสิบสองครับอ่าแล้วมีสุ่มนะ สามสิบสองบวกแปดคงที่ครับสามสองบวกแปดเป็น สี่สิบใส่ศูนย์นะครับ สี่สิบก็คือเราใส่ข้างหลังคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ได้สาม สามบวกห้าคงที่เป็นแปดได้เลขพิชิตล้านศูนย์สามแปด ศูนย์สามแปดครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ออกศูนย์สามเจ็ดสองเก้าเก้าห้า เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขสามเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ละ คำนวณพิชิตล้านได้เลข หนึ่งสี่แล้วก็เก้า หนึ่งสี่เก้าตัวเลขใดจะมานะครับเรามาดู หนึ่งสี่เก้าสิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออกเจ็ดหกหนึ่งสองตัวล่างออกห้าเจ็ด นะครับเลข หนึ่งเข้าตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤศจิกายนสิบหกพฤศจิกายนหกสี่ละ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณพิชิตล้านได้เลขวิ่งแปดหนึ่งหก แปดหนึ่งหกนะ เรามาดูนะครับแปดหนึ่งหก หนึ่งธันวาคมหกสี่ล่ะออก ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างออกแปดสอง เลขอะไรมา นี่ครับเลขแปด เข้ามาตำแหน่งของ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งธันวาคมหกสี่ หนึ่งธันวาคมหกสี่ คำนวณในในส่วนของพิชิตล้านรางวัลที่หนึ่งได้เลข สองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์เรามาดูครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ หนึ่งธันวาคมหกสี่ออกหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างแปดสาม เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเลขห้าเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ล่ะ สิบหกธันวาคมหกสี่ หกบวกด้วยสองบวกด้วยแปด สาม ยี่สิบสี่บวกด้วยสี่ บวกด้วยสี่ครั้งหนึ่ง บวกด้วยห้า บวกด้วยสอง สอง สี่บวกด้วยสี่บวกรวมกันได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปด ยี่สิบห้าบวกแปดเป็น สามสิบสามใส่สาม สามบวกสามคงที่เป็นหก หกบวกห้าคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้เลข พิชิตล้านสามหกหนึ่งครับ สามหกหนึ่งเรามาดูนะครับสามสิบธันวาคมหกสี่ ออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองตัวละออกสามหก เลขหกเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาต่อมาสามสิบธันวาคมหกสี่ล่ะ คำนวณพิชิตล้านได้เลขหกเก้าสี่นะครับเราจะสุ่มสุ่มเป็นช่วงๆนะครับหกเก้าสี่ หกเก้าสี่เอามาดูสิบเจ็ดมกราคมหกห้าละออก แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า สองเก้าเก้าสอง นะครับเลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของพิชิตล้านเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้า แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า สองเก้าเก้าสอง แปดบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยเก้าสามยี่ เก้าสามยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดใส่บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยห้า บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยหนึ่งคูณสองบวกด้วยสอง บวกรวมกันได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดเป็น สามสิบสองใส่สอง สองบวกสามคงที่เป็นห้าใส่ห้า ห้าบวกห้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ได้สองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์หนึ่งกุมภาพันธ์ครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าออกเก้าสี่สี่สามจุดแปดสองตัวล่างออกสามศูนย์ นะครับพิชิตล้านคือเลขศูนย์ วิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวละสามศูนย์ เก้า บวกด้วยสาม บวกด้วย สามสิบเก้าบวกด้วยเก้า บวกด้วยห้า บวกด้วยสี่ บวกด้วยแปดสองสิบหกบวกด้วยหกบวกกันได้เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับได้ สามสิบหกป่ะ เข้าไหม กดเครื่องที่เลขทันไหมสามหก สามหกบวกแปดสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ใส่สี่ครับ เอ๊ะมันต้องใช้สีชมพูนะแป๊บนะครับ ใช้สีของมัน สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ดอ่ะ เจ็ด บวกห้าเป็นสิบสองใส่สอง ได้สี่เจ็ดสองเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าคำนวณวิ่งบนออกมาได้เก้าสองเจ็ดใช่ป่ะหนึ่งมีนาคมหกห้าออกศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างศูนย์เจ็ด เลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมครับ ต่อมาหนึ่งมีนาคมหกห้าล่ะ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกด้วยศูนย์คูณสามก็คือบวกด้วยศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกด้วยสอง เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหก สิบเอ็ดบวกหก สิบ สิบเอ็ด แป๊บนึงเอาใหม่ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกเก้าบวกสอง เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหก สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกกันได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปด ยี่สิบ ยี่สิบห้าบวกแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสิบสาม สามสิบสามใส่ สักครู่นะใส่ สาม สามบวกสามคงที่เป็นหกใส่หก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง ได้สามหกหนึ่ง เลขหกครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับต่อมาสิบหกมีนาคมครับ เจ็ดบวกแปดบวกด้วยศูนย์คูณสามบวกด้วยศูนย์บวกด้วยเก้าบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยแปด สอง สิบหกบวกด้วย บวกด้วยหกครับ อ่ะเห็นไหมหก นะครับบวกรวมกันได้เท่ากับสามสิบเจ็ดจริงไหมลองกดคำนวณดู สามสิบเจ็ดบวกแปดครับสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่สิบห้า สี่สิบห้าใส่ สี่สิบห้าครับ สี่สิบห้าใส่ห้าครับ ห้าบวกสามคงที่เป็นแปดใส่แปด แปดบวกห้าคงที่เป็นสิบสามใส่สามได้เลขวิ่งห้าแปดสาม ต่อมาครับหนึ่งเมษายนครับ เก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งแปด สองตัวล่างออกหนึ่งศูนย์นะครับเลขแปดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับเรามาดูหนึ่งเมษายนครับ เก้าบวกด้วยหกบวกด้วยหนึ่งคูณสามบวกด้วยสามเข้าไปบวกด้วยห้าครับ บวกด้วยแปดครับบวกด้วยเจ็ด สอง สิบสี่บวกด้วยสี่เข้าไปบวกรวมกันได้เท่ากับ สามสิบห้าของผมได้สามสิบห้าของคุณล่ะ สามสิบห้าบวกแปดครับสามสิบห้า สามสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สิบสาม สี่สิบสามใส่สามครับ สามบวกสามคงที่เป็นหก หกบวกห้าเป็น สิบเอ็ดใส่หนึ่ง สิบหกเมษายนหกห้าครับออกสามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้า สองตัวล่างห้าแปดนะครับ เลขหนึ่งครับวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมครับ ต่อมาสิบหกเมษายนหกห้าล่ะ สามบวกเก้า บวกด้วยห้า สามสิบห้าบวกด้วยห้า บวกด้วยสี่ บวกด้วยห้า บวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์เข้าไปครับได้เท่าไหร่ครับ ได้ผลรวมเท่าไหร่ เท่ากับ ยี่สิบหกไหม ยี่สิบหกยี่สิบหกอ่ะดูปากกาไหนเอ่ย อ่ะ ยี่สิบหกบวกแปดยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสิบสี่ สามสิบสี่ใส่สี่ อ่ามันต้องเป็นสีชมพู อ่ะโอเคใส่สี่ สี่บวกสามของที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองใส่สอง อ่าได้แล้วครับ สองพฤษภาคมคำนวณบนได้เจ็ดศูนย์ห้าที่คำนวณไว้ นะครับต่อมาสิบหก สิบหกพฤษภาคม สิบหกพฤษภาคมนะครับเรามาดู นะครับออกหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับสองตัวล่างออกศูนย์หก ศูนย์หก นะครับ เห็นไหมแต่ขอสักครู่นะครับ โอเค เอามาดูนะครับ เลขศูนย์ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อย รางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับ หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างศูนย์หกครับ หนึ่งบวกศูนย์ บวกศูนย์คูณสาม ก็คือบวกด้วยศูนย์เข้าไป บวกด้วย ห้า บวกด้วยสอง บวกด้วยสาม สอง หก บวกด้วยหกเข้าไป บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้สิบ สิบสี่ไปครับ อ่ะ สิบสี่ ใส่ทบเลยนะ สิบสี่ สิบสี่ครับ บวกด้วยแปด สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง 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 ใส่สอง สอง บวกสามคงที่เป็นห้า ห้า บวกห้าคงที่เป็นสิบ ใส่ศูนย์ ได้สองห้าศูนย์นะครับ อันนี้เป็นสูตรของพิชิตล้านครับ วิ่งบนนะครับ เดินต่อเนื่อง ยี่สิบห้างวดติดครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วย กดติดตามคุณจะได้เห็นในทุกสูตรของการคำนวณนะครับ กดติดตาม จะได้เห็นในทุกสูตรของการคำนวณนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์บน เฟซบุ๊ก ของท่านด้วยนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ